ดีค่ะเพื่อนๆ แม่ปิ๋มปิ๋มนะจ้า มื้อนี้ได้เบี้ยผักสิมาปลูกไว้ให้ลูก ลูกมีหลานสองคนสิออกไปเก็บหญ้าก็สิปลูกไว้เด้อจ้า ปลูกไว้ถ้ากินอยู่บ้านนี่ล่ะ หลานสองคนก็สิออกไปซื้อยาก เอามาปลูกไว้เลย มาปลูกไว้ถ้าเก็บกิน นี่เพิ่นซื้อมาแล้ว ซื้อโหระพามาแล้ว โหระพากะเพรา เอ้ย โหระพาบ่มี มีมะเขือ นี่ มะเขือกะเพรา มีทั้งหอมเปรย์ มีทั้งกะเพรา มีทั้งสะระแหน่ มะเขือ จะปลูกด้วยดินนี่แหละ มีได้ผักแมงลักด้วยนี่ ใบแมงลักผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละจ้า เด็ดยอดออกก่อนจั่งซี้ มีหลานสองคน ยามบ่ได้ออกไปตลาด ยามไปตลาดก็ซื้อมากินนำบ้าง ยามบ่ได้ออกไปก็เก็บอยู่บ้านนี่แหละ ก็ได้กระถางผักสะระแหน่ไปแล้วถางหนึ่ง หอมเปรย์เราก็มาปลูกนี่ต้นหนึ่ง ปลูกนี่ต้นหนึ่ง ได้กะเพราไปสองกระถางนี่ กะเพราไปสองกระถาง ก็ได้ต้นมะเขือไปอีกต้นหนึ่ง นี่ เรายังปลูกไม่เสร็จนะคะ เราไปปลูกต่อกันเลย เราไปปลูกต่อกันเลยนะจ๊ะ ขากล้องบ่มีเลยจ้า เดี๋ยวเรามาปลูกต่อกันเลย มีผัก มีใบแมงลัก เดี๋ยวใบแมงลักเราก็จะปลูกใส่กระถางนะจ๊ะ ปลูกใส่กระถางกัน ใบแมงลัก นี่สะระแหน่ สะระแหน่ก็เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงไหนเนาะ สะระแหน่ก็ไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ นี่แหละ ยามมาบ่ได้ไปตลาด เฮาก็สิเก็บกินอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าลูกก็มีหลาน เฮาก็สิได้เก็บกิน ยามไปตลาดเฮาก็จั่งซื้อมา ยามบ่ได้ไปตลาดก็เก็บอยู่นี่ พอได้ใส่กับข้าว อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง ใต้ร่มมะม่วง เดี๋ยวเรามาปลูกต้นผักอีตู่แมงลักกันจ้า เราจะมาปลูกแมงลัก ใบแมงลักกันต่อ นี่เราก็ได้ต้นแมงลักไปสองกระถางนะคะ แมงลักไปอีกสองกระถาง มะเขืออีกหนึ่งกระถาง นี่หอมเปรย์แมงลักแล้วก็มาใส่พื้นดินอีก มะเขืออีกสองสามต้น หอมเปรย์ กะเพรา เรามารดน้ำ น้ำมะเขือ หอมเปรย์ ใบแมงลัก บ้านเพิ่นบ่มีดินเด้อจ้ะ เลยได้ซื้อกระถางมาปลูก มีแต่ปูน มีแต่ปูน ปลูกว่าสิได้กินบ่ได้กิน รอชมตอนต่อไป เดี๋ยวให้ลูกสาวอัปเดตให้เวลามันงามเนาะ เวลามันงามเราก็ให้ลูกอัปเดตให้อีกทีนึง มะเขือ เอา คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ